สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ Sakkuu นะครับในเกม BLEACH brave souls นะฮะ วันนี้เราจะมาเปิด
ブリーチブレイブソウルズ。
กาชาอิจิโกะกัน
行くぜ。
อิจิโกะสีเขียวเนาะ อิจิโกะสีเขียว มันโหดมากเลยนะ มันไม่ใช่ตัวครบรอบ6 ปีใช่ป่ะ แต่ว่ามันเป็นตัว อะไรนะ ฉลอง ภาพวาด artwork ใช่ไหม ผมก็สั่ง artwork นี้ไปนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูก่อนใช่ไหมว่าเป็นพิธีกรรมน่ะ ก่อนที่ผมจะเปิดกาชาอะไรก็แล้วแต่ ผมจะทดลองเล่นดูก่อน ให้บัญชีแบบ มันมีความคุ้นเคยกับตัวละครตัวนั้นๆก่อน
俺が助ける。
คือมันเท่มากเลย เอาจริงๆ ท่าแรงด้วย ท่าอย่างเท่
よく見とけ。
ว่า
これが俺の力だ。
โอ้โห อย่างเท่ เอาอีกรอบ
よく見とけ。これが俺の力だ。
โอ้ สุดยอดเลย ท่าแม่งอย่างเท่ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่เปิดนะ <laughs> แต่ มันเท่อะ มันเท่เกินไป เราต้องลองเปิดแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยว step แรกก็มี6 step เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ ในตั๋วฟรีก็มีใช่ไหม ถ้าเปิดตั๋วพวกเนี้ย ใช่ไหม ตั๋วเนี้ย แต่ผมเปิดไปหมดแล้วไง <laughs> เดี๋ยวลองดู มา step แรก เฮ้ย เราเล่นไปแล้วนะ มันต้องมาดิใช่ป่ะ เมื่อคืนนั่งฟาร์มเพชรตั้งนาน มันต้องมาแล้วล่ะ ใช่ป่ะ มา ว้าว แบบนี้นี่ผ่านไปได้เลย แปลว่าไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรในกอไผ่ step แรกผ่านไปเค็มๆ step 2จริงๆผมกะจะรอเอาเพชรไว้รอตัวนั่นนะ ตัวอะไรนะ
Nope.
ตัวอะไรนะ เฮ้ย ทำไมมันเค็มจัง
アランカルトレッセ、エドラド・リオネスだ。
สติเริ่มลอยแล้ว แย่ ไม่มา2 step แล้ว แต่เอาจริงๆนะว่ามันต้องออกเลย คิดว่า ดูก่อน เนี่ย ยังไม่มี มีแล้ว อันนี้มีแล้ว ยังไม่มี มีแล้ว มีแล้ว ยังไม่มี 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 มันต้องออกมั่งใช่ปะ เฮ้ย step 3มา มันต้องออกแล้วป่ะวะ โอ้ย มาแล้ว protect แล้ว
助ける、守る、俺の力で。
โอ้ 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 เย่ ตัวอะไรเนี่ย ยังไม่มีก็จริงแต่ไม่อยากได้อ่ะ
僕はヘビや。
เราอยากได้ตัวหน้าตู
夫婦漫才やるんやったら、これ終わってからゆっくり見たるわ。
้ เราอยากได้ตัวหน้าตู้ โอ้ เกลือ
前、袖の白雪。
ช่วยเถอะ บัญชีก็ไม่มีเพชรแล้วนะ ช่วยออกมาหน่อยเถอะ โอ้ จะร้องไห้ step 4มา ต้องมาแล้วปะ อุตส่าห์ดองเพชรตั้งนาน นั่งรีดนั่งเข็นตั้งนาน โอ้ step 4นี่เกลือจัดๆ มาถึง step 5แล้ว step 5การันตี เดี๋ยวเลยนะ ทำใจทำใจทำใจ ไม่ได้ไม่เป็นไร เรามีเพชรแค่นี้ ได้ไหม ก่อนไหม step การันตีมันออก5ดาวแน่ๆแหละ แต่ ตัวอะไร
戦う理由は一つだ。負けられねえ理由もな。
โอ้โห นี่แหละ ที่เราอยากได้
はじけ、
เผื่อมันจะมี
飛び梅。
เผื่อมันจะมีฟุกออกมา เผื่อมันจะมีฟุกออกมา ตัวที่2ใช่ไหม
お前の名は氷輪丸。そしてお前は俺の斬魄刀だ。
โอ้ โผล่มาอีกสักตัวนะ ให้ชื่นใจหน่อย 5 step ออก2ตัวเองเหรอ
俺の氷輪丸は
5 step ออก 2ตัวเองเหรอ
氷雪系最強。
ไม่เอานะ ไม่ โอ้
真っ白キック。
โอ้ มาตัวนี้ 5 สเต็ปมาแค่เนี้ย2ตัว แต่ได้หน้าตู้ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคแหละ โอ้แย่ เดี๋ยวไปปั๊มเพชรแล้วพอก่อน เราต้องรอตัวไอ้นั่นใช่ไหม รวมตู้ตัวประกอบ <laughs> เดี๋ยว คลิปนี้นะ ก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิด มีกาชาตู้ใหม่ๆนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดใหม่อีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ใครที่หลงเข้ามาครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม channel ผมให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปไหนเราจะมาทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ใหม่ครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ